ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นค่อนข้างแบบก่อนที่เราจะเจอพวกโคคิวเทนอะไรต่างๆ คือ
ค่ะ
Evening Primrose น้ำมัน Evening Primrose มันยังเป็นอาหารเสริมที่มีประโยชน์กับร่างกายเราอยู่ไหม
อืม
แล้วเราจำเป็นต้องทานเสริมไหมคะคุณหมอ
จริงๆ Evening Primrose เนี่ยเป็นชนิดหนึ่งของกรดไขมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งมันจะมีกรดไขมันชนิดหนึ่งมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติที่ดีของมันก็คือจะช่วยลดการอักเสบ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเป็นไขมันที่ดีที่จะให้ร่างกายเอาเข้าไปใช้
ค่ะ
นะ ก็มี มีแค่นี้เองอะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันจะช่วยเรื่องผิวพรรณไหม ก็ในแง่ของความชุ่มชื่นของผิว เพราะว่าเวลาที่ร่างกายขาดกรดไขมันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวมันจะแห้งอ่า
แห้ง
แล้วมันก็จะเป็นขุยๆ อันนี้คือในกรณีที่ขาดกรดไขมันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันไม่ขาดผิวก็จะดูสดชื่นขึ้นอะไรแบบนี้ก็เลยมีคนเอามาใช้
อืม แบบเพื่อความให้ผิวดูสดชื่นเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น
อ่า
เขาก็เลย relate Evening Primrose กับความเปล่งปลั่งสดใสของผิว
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นสารเขาเรียกว่าตัวเมื่อกี้ต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
อันนี้จะเป็นต้านการอักเสบนะคะ
ค่ะ อ่า
จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นต้น อันที่สองก็คือว่าเวลาทาน Evening Primrose มันก็คือน้ำมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกินเยอะก็จะได้พลังงานเยอะเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
ใช่ ถ้ากินแค่แคปซูลนึงก็อาจจะน้อยหน่อย ถ้าซัดเข้าไปวันละห้าสิบแคปซูลอะไรเงี้ย ก็จะได้พลังงานเข้าไปเหมือนกินน้ำมันเข้าไปอะค่ะ
เหมือนกินน้ำมันเข้าไปก็จะสวยเซ็กซี่อวบอั่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
ใช่ โอเค
อันเนี้ยค่ะ เราพูดกันเรื่องความ ความสวยความงามเรื่องของร่างกายไปแล้ว หลังๆมาเราเห็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกอาหารเสริมลดความอ้วนลดน้ำหนักต่างๆ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมันสามารถควบคุมได้จริงไหม พวกที่เขาบอกว่าบล็อกนู่นบล็อกนั่นบล็อกนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบางตัวบล็อกได้จริงๆ แต่ว่าถามว่าบล็อกแล้วเนี่ยมันไม่ได้บล็อกทุกสิ่งอัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็บล็อกได้แค่บางอย่าง แล้วก็ไม่ได้บล็อกทุกอย่าง
จริงไหมคะที่บอกว่าไม่มีอะไรบล็อกน้ำตาลได้อันนี้
เอ่อบล็อกน้ำตาลจริงๆมันบล็อกได้เนาะ แต่ปริมาณที่มันบล็อกได้ไม่สามารถทำให้เราผอมได้
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นลำไส้เรานะคะ ยาวอยู่ประมาณ หก เมตรสำหรับลำไส้เล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จุดที่มันจะมีหน้าที่คอยดูดซึมน้ำตาลมันยาวอยู่ประมาณ สอง เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่โมเมให้เข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
มันอาจจะหมดฤทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน้ำตาลมันยังไหลต่อลงไปข้างล่างแล้วมันก็ดูดซึมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะบล็อกได้ในช่วงต้นๆ แต่ประเด็นคือบล็อกแค่นั้นน่ะทำให้ผอมหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้แหละที่ที่จะเป็นปัญหาที่จะต้องมานั่งคุยกันใช่
ปัญหาต่อมาเพราะว่าคือคนพอนึกว่าบล็อกได้ก็กินเข้าไปอย่างบ้าคลั่งกว่าเดิม
ใช่
แล้วคิดว่ามันจะหายไปซะทั้งหมดแต่จริงๆมันไม่ใช่
ถูกต้อง อ่ะฮะ
อ่ะ ทีนี้นะคะเราพูดกันเรื่องของอาหารเสริมมาเยอะแยะมากมายแล้วอยากให้คุณหมอสรุปให้สักนิดนึงว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะควรจะมีวิธีเลือกอาหารเสริมของตัวเองยังไง หรือว่าจำเป็นหรือเอาเอาเป็นว่าอาหารเสริมที่ปลอดภัยสำหรับนั่นละกัน เพราะว่าเมื่อกี้คุณหมออธิบายแล้วว่าใครจำเป็น
โอเค
need อะไรบ้างไม่ need อะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
วิธีการเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดให้กับตัวเอง
อ่ะ ก็คือถ้าสมมุติมีอยู่แล้วที่บ้านให้มองนิดนึงค่ะ ในกลุ่มของวิตามินจะแยกเป็นวิตามินที่ละลายน้ำกับวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ
ไขมัน ค่ะ
ละลายในไขมันจริงๆเนี่ยสะสมแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่ขาดกันเยอะคือวิตามินดีด็อกเพราะว่าเราไม่ยอมออกแดดกันแล้วเราก็ทาเราก็ทา
ค่ะ ใช่ เรากลัวแดดมาก
sunscreen เราก็ทากันแดดกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้หลายคนขาดอยากรู้เจาะเลือดได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าขาดปุ๊บเนี่ยก็อาจจะต้องเติมหรือเสริมนะคะ
อืม ค่ะ
เสริมโดยการที่อาจจะไปเพิ่มการตากแดด หรือไม่ก็ทานเสริมได้ใช่
ทานเสริม ค่ะ
อยากรู้อันนี้เจาะเลือดดูได้
อืม
วิตามินดีด็อกก็มีความสำคัญกับกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะอันที่สองวิตามิน
อา
เอ บอกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ากินได้ปกติส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาด
ค่ะ
แล้วก็ไม่แนะนำให้เสริมในคนไข้ที่มีปัญหาโรคไต
ค่ะ
นะคะ ส่วนวิตามิน E วิตามิน K โดยทั่วไปไม่ค่อยขาด วิตามิน E มีในพวกน้ำมันนะคะ
ค่ะ
นะคะ วิตามิน K ร่างกายสร้างเองได้
ค่ะ
B boy กับ C cat เป็นวิตามินที่ละลายน้ำ
ค่ะ
ถ้าจะกินอันนี้มีอยู่เนี่ย อันนี้ความปลอดภัยจะมีมากกว่า
มีสูงหน่อยค่ะ
อ่าก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ C ถ้าจะกินก็แนะนำว่าไม่ให้เกิน สองพัน มิลลิกรัม
ต่อวัน
ค่ะ อันนี้สำหรับในกรณีที่อยากจะกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่อยากกินก็เลือกอาหารทานได้ตามปกติ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือที่เป็นพวกอาหารเสริมทั้งหลายหรือว่าสารพัดอย่าง ส่วนใหญ่คุณสมบัติมันจะเป็นเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะประเด็นก็คืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เวลาเรากินผักผลไม้เนี่ย มันจะได้หลายตัว
ค่ะ
แต่เวลาเราเลือกกินเราซื้อกินเนี่ยเราจะได้ตัวเดียวใช่
เราจะได้แค่บางตัว ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรากินองุ่นเข้าไป เรากินแครอทเรากินมะเขือเทศ สิ่งที่เราได้เราไม่ใช่ได้แค่แคโรทีน เราไม่ได้แค่ไลโคปีน
ค่ะ
แต่เราจะได้หมดทุกอย่างใช่ซึ่งเวลาเราซื้อเป็นเม็ดๆเนี่ยเราจะได้แค่อย่างเดียวนะคะ
เราได้หมดเลยวิตามินด้วยอะไรด้วย อืม คือจริงๆแล้วก็กลับไป back to basic ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่เหมือนที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีร่างกายเราก็จะได้รับทั้งสารอาหารแล้วก็ทั้งวิตามินบำรุงกันแบบครบถ้วนนั่นเอง
อ่า อ่า ใช่ จริงๆก็ใช้หลักสามอค่ะ อาหาร เราพูดแต่อาหารเนาะ
ค่ะ
มันก็จะมีออกกำลังกายและอารมณ์
ค่ะ
ออกกำลังกายก็จะช่วย แล้วก็เรื่องของอารมณ์ เมื่อกี้ที่โมเมพูดว่าสวยจากภายในนะคะปรับเรื่องของความเครียดเนาะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำให้ได้ประมาณ หกถึงแปด แก้วต่อวัน อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยเรื่องของความสวยงามของเรา
ฟังดูเหมือนรู้อยู่แล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าไม่ยอมทำกันวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
แต่ไม่ยอมทำ <giggles>
แพทย์หญิงดรุณีวรรณวโรดมวิจิตรมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับวิตามินทุกแบบอาหารเสริมทุกแบบเลยนะคะ เราจะได้ทราบกันว่าเราควรจะทานอะไร ไม่ควรจะทานอะไร ขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาอยู่กับสวยศาสตร์กันต่อค่ะ มาแต่งหน้าให้สวยพริ้งเยาว์วัยกันไปกันค่ะ